สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่องพังน้องใหม่แฟมิลี่ครับผม วันนี้มาหาลุงกงสุนครับ แดดร้อนมากครับวันนี้ นู่นดาวครับ ดาวอยู่ในน้ำครับผม นู่นครับดาว สีดอดาวอยู่ในน้ำครับ นู่นดาวลงอาบน้ำครับ แดดร้อนมากครับ แล้วก็ ร่มที่น้องเอ้ยที่ดาวเคยอยู่นั้นดาวหักทิ้งหมดแล้วครับ นู่นน้อยครับ น้อยอยู่กับลุงครับ พาไปหาน้อยก่อนครับ เดี๋ยวค่อยไปหาดาว นี่ครับ ลุงกงสุน ลุงกงสุน นี่ครับ ลุงไม่สบายด้วยครับ เลยมาดูดาวดูน้อย นู่นครับ น้อยอยู่นู่นครับ แดดฮ้อนเนาะ อู้ เป็นลมแล้วฮ้อนพูด เมื่อวานก็ฮ้อนแห้งได้ไหมนี่ นี่ครับน้อยครับผม กินหญ้าอยู่ครับ นี่ก็เป็นต้นไม้ใหญ่ที่ให้ให้น้อยหลบนู่นเล่นนู่นขึ้นแล้ว นู่นครับ ดาวกำลังขึ้นครับ ดาวกำลังขึ้นจากน้ำ ขึ้นแล้วพุ่นไปแล้วขึ้นแล้ว นู่นครับ ดาวกำลังขึ้นจากน้ำแล้วครับ ขึ้นแล้ว อาบน้ำเสร็จแล้วเด้พุ่น ขึ้นแล้วพุ่น นู่นครับ ขึ้นแล้ว <laughs> ขึ้นแล้ว นะครับ ดาวขึ้นจากน้ำแล้วครับกำลังขึ้นจากน้ำ เดี๋ยวเราจะพาไปดูครับผม เพราะว่าร่มที่ดาวอยู่นั่นต้นไม้ที่เคยให้อยู่นะหักหมดเลยครับ ดาวเขาหักทิ้งหมดเลยครับ ก็เลยไม่ค่อยมีร่มให้อยู่ครับ ก็อาจจะมีฝั่งนี้ครับ ถ้าเขาร้อนเขาก็จะเข้าฝั่งนี้แทน แดดฮ้อนอีหลีมื้อนี้ ฮ้อนหลาย มีหญ้าหลายอยู่เนาะ ย่ำไปกินบางนัดย่ำแรงอยู่บ้านก็ได้ดอก ฝนไอ แดดมันฮ้อนโพดปล่อยบ่ได้ดอกจังซี่ ปล่อยเป็นลมแท้ ฮ้อนแดดเกิน นี่ครับ อัปเดตอาการของคุณลุงด้วยครับ คุณลุงไม่สบายก็ยังปวดฟันอยู่นะครับ ผมว่าให้หายปวดแล้วค่อยไปถอนครับ ผมบอกแกแล้วครับ แล้วก็เป็นธุระ ให้กับพี่เอฟซีด้วย
เอาผมไปยาไป เอาลมไปลูกไปไป
นี่ครับ
เอาลมแล้วไปซ้ายไป
ซีดอดาวครับผม
ไปซ้ายไปซ้าย
ไปเข้าห้องไปห้องมือไป
ซ้าย ซ้ายไป ซ้ายไปซ้ายเออซ้ายไปซ้าย เอาลมไป
เขามองนั่นแหละนะ
เอาลมไปไปไป ไป ไป ไปซ้ายไปไป ไปซ้ายไป ซ้ายซ้ายซ้ายไปไปซ้ายซ้ายไป ซ้ายไปซ้ายซ้ายเออไป ไปไป
ตรงนี้ตรงนั้นไอ้
ซ้ายซ้ายเออไปไป
ร่มที่อยู่เก่านั้นพังหมดนะครับ
เอาลงไปไป
เขานั่นแหละเออเขาไปเออ
ไป
วันนี้แหละเป็นโฮมนี่
ไป
เออนะอยู่ตรงนี้แหละเออ
ไป ไป
เออนะอยู่ใต้นี่แหละ
ไปเออเอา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 เออ
เออ พอดีแล้วครับพอดีแล้วพอดีแล้ว นี่ครับ
เอา
เข้าร่มแล้วครับสบายแล้ว นี่ครับปั๊บไปข้างหน้า
ข้างหน้า
โอ้ห่อน คอยก็ยังห่อนเลย เนี่ยครับ ตรงที่ดาวเคยอยู่ครับเนี่ยหักหมดแล้วกิ่งไม้ตัวเนี้ยถ้ากิ่งไม้ตัวนี้ไม่หักนี่ยังอยู่ได้ครับพอแต่หักหมดแล้ว โอ้ย ห่อนอีหลี เดี๋ยวจะไหนแห้งหักทิ้งหมดเสือดาว พี่ดาวหักหมดเลย นี่ครับมีร่มแล้วเอออยู่นี่ละ
เอาเอา
<laughs> นี่ไงอยู่นี่ละ
เอา เอา
อ่ะอยู่จังสี่ก็อยู่ไปดาวเอ้ย ร่มดีอยู่ดอก ห่มดีอยู่ โอ้ตาทางนี้มันคือน้ำตาไหลนี่เป็นไงสุน คือน้ำตาฟังผีไหลเนาะอักเสบยังอีกนะ นี่ นี่ครับกลางวันครับมาหาดาวครับดาวก็อยู่ในร่มอย่างนี้แหละครับ นี่
น้ำ
น้ำเรากินได้บ่นะมีแต่น้ำนั่น มีทีดีๆเนาะถ้ามีทีดีก็สิสร้างโรงสอกโรงสร้างให้อยู่
อืม
นี่บ่มีที จักสิสร้างแบบใดให้ เขาให้อยู่ก็ดีเลยล่ะ เพราะเฮาบ่มีทีมีทางพอสิสร้างโรงสร้างให้ได้
ถอยถอย
มาแล้วมาแล้ว
เล็บยาแล้วไม่ได้ปล่อยมันมือสองมือแล้ว
เออแล้วบ่สำบายเด้
หากินยากินข้าว
นี่ครับไม่มีโรงช้างครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่า จะสร้างยังไงครับสร้างไม่รู้ว่าจะสร้างได้หรือไม่ได้ก็ถามเขาแล้วครับ เพราะว่าก็ยังไม่ได้ให้คำตอบมานะครับ ก็เลยยังไม่คิดว่าจะสร้างยังไงครับเพราะว่า ถ้าเราสร้างก็กลัวเขาจะให้รื้อครับเพราะว่าเรายังไม่แน่ใจครับผมก็ให้ อยู่อย่างนี้ก็ดีแล้วครับเพราะว่าอย่างน้อยๆก็มีร่มไม้อยู่ครับ แล้วก็มีหญ้ามีสับปะรดอยู่ครับ พอมี เอฟ ซี ท่านใจดีก็ยังให้ช่วยเหลือค่าสับปะรดให้น้องไอให้ดาวกับน้อยอยู่ครับผม นี่ครับ แดดแรงมากครับก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเวลาเขาร้อนเขาก็ลงสระน้ำเนาะลุงเนาะ
ครับ
ถ้ามีสระน้ำลงก็โอเคแล้ว นี่ครับอยู่ร่มก่อนนะดาว พอไออากาศเย็นๆสักหน่อยก็ค่อยกินหญ้าเนาะ ค่อยออกไปกินหญ้า อยู่แบบนี้ไปก่อน โอ้ฮ้อนอีหลีมื้อนี้
สองวันนี้ร้อนขนาดเลย
เออ ส่วนน้องใหม่ก็ผมก็เอาไปฝากไว้แล้วครับไปเก็บไว้ในที่ เอ่อของเจ้าของ อ่าเป็นที่โรงช้างเก่าที่เขาให้นักท่องเที่ยวอยู่ครับผม ก็เอาไปฝาก ให้น้องเขาดูให้ก่อนครับก็เลยมาหาลุงครับเป็นห่วงแกครับแกเจ็บฟันไม่สบายแล้วก็เอาคะแนนมาให้แกด้วยครับจะได้ไปซื้อหยูกซื้อยาครับผม แล้วก็น้องใหม่ก็ฝากน้องเขาดูให้ก่อนครับผม พอน้องใหม่ก็ยังไม่ได้มีโรงช้างครับน้องใหม่ก็ โรงช้างก็ยังไม่ได้ทำครับ ยังกำลังจะเริ่มทำไปทีละนิดทีละหน่อยครับก็ยังไม่เสร็จง่ายหรอกครับ ก็พยายามทำไปก่อนเรื่อยๆครับผม ก็เลยเอาไปฝากเขาอยู่ก่อน ฝากที่เขาให้นักท่องเที่ยวอยู่ครับก็เลยไปฝากเขาไว้
อย่าฮะฮะฮะ
ให้น้องดูให้แล้วก็มาดูลุงดูอาการของคุณลุงก่อนว่าเจ็บฟันแรงไหมปวดท้องเป็นยังไงกินข้าวหรือยัง ก็เอาคะแนนมาให้คุณลุงด้วยครับผม พาดฮ้อนอีหลีมื้อนี้สามสิบห้า สามสิบหกองศาพุ่นว่ามื้อนี้ แดดกระดอกกระเดียโพด
อืม
แดดแห้ง ดีได้ยังมีห่มหม่องนี้นี่ ถึงสิหักหม่องนี้แล้วก็ยังมีข้างหลังเนาะ มีข้างหลังให้อยู่ก็ยังดี ดีกว่ามีห่ม เวลาแดดร้อนก็ลงน้ำลงหยังพุ่นแล้วข้างน้ำสระ ดีแล้วดีแล้วอยู่สิไปก่อนละสามเฮาสิได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน อีกโดนเติบอยู่จักมื้อใดสิได้เฮ็ดงานก็ อยู่ไปสู้ไปก่อน เนาะดาว มันแฉะบ่ล่ะ กับฝนมันตกเนาะมันก็แฉะอยู่แล้วแหละปกติสัมพ่อมันบ่อยากยืนดอก มันยืนข้างล่างน่ะ
ขอลูกขอ
เดี๋ยว
เอาคมนะ
เขาห่มอยู่นี่ก่อนล่ะเดี๋ยวจังน้อยแดดอ่อนๆจังเขาเขาไปออกไปกินหญ้า
ใบหญ้าใบ
กินหญ้าช่วงบ่ายพุ่น ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กับคุณลุงกงสุลนะครับป้าติ๊ก แล้วก็สีดอดาวสีดอน้อยนะครับตอนนี้คุณลุงก็ยังปวดฟันอยู่ แล้วก็ยังเจ็บท้องอยู่ครับก็เดี๋ยวถ้ายังไงพรุ่งนี้ก็ค่อย วันจันทร์ก็ค่อยถ้าไม่ดียังไงก็ค่อยไปไปหาหมอนะลุงเนาะ
ครับ
ไปดูไปไปให้หมอเขาดูฉีดยงฉีดยาให้ แล้วก็ถ้าปวดฟันก็ให้ฟันหายปวดแล้วค่อยไปถอนออกก็ได้ครับผม พอตอนนี้ถอนยังไม่ได้หรอกลุงเพราะว่ายังเจ็บอยู่ นี่ก็สีดอดาวครับ อยู่ในร่มครับผม นี่ ดีก็อยู่น้ำหอมบ่ต้องออกมาเนาะดีได้เนาะ ฮ้อน นี่ครับดาวเขาฟังนะครับเขาฟังอยู่ ดาวบอกว่าขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนที่เป็นห่วงนะครับ ขอบคุณมากๆดาวบอกว่าดาวกับน้อยบอกว่าฝากขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้ที่เอ็นดูดาวกับน้อยแล้วก็น้องใหม่นะครับ ดาวขอบคุณนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งทุกประการ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้น้องใหม่กดติดตามให้น้องใหม่ด้วยนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้กับเราคุณลุงกงสุลป้าติ๊ก แล้วก็ช่องพังน้องใหม่ แฟมิลี่ ครับผมนั่นออกไปกินยาแล้วนี่ครับ ถ้าจะติดตามก็ติดตามที่ช่องพังน้องใหม่ แฟมิลี่ นะครับผม ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องใหม่นะครับ ขอบคุณน้องมากนะครับผม นี่สีดอดาวตัวใหญ่มากเลยครับ ก็ความเป็นอยู่ก็ดีครับ ถือว่าเป็นดีอยู่ครับ ถึงแต่ไม่มีโรงช้างก็ยังมีร่มไม้อะไรให้อยู่ครับ ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ที่เอ็นดูนะครับ ขอบคุณนะครับ วันนี้ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับผมนี่ดาวก็ออกไปกินหญ้าแล้ว ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ